ในส่วนของอุปกรณ์นะคะในการทำลอดช่องนะคะ อย่างแรกเลยขาดไม่ได้ค่ะ เป็นเม็ดสาคูของเรานะคะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะ น้ำปูนใส แล้วก็ตัวที่จะทำนะคะ ตัวนี้นะคะทำเป็นลอดช่องนะคะ ตัวเม็ดสาคูนะคะ ใช้เป็นแบบเม็ดๆอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นผงแป้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปละลายน้ำมันก็จะละลายน้ำได้เหมือนกันค่ะ วิธีการนะคะ เทลงไปนะคะ เม็ดสาคูค่ะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ผสมกันเลย ทำการคลุกนะคะ ให้เข้ากันค่ะ จะเห็นได้ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ผงแป้งสาคูนะคะ ทำการคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำปูนใสเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำปูนใสนะคะ ให้พอท่วมนะคะ ให้พอท่วมนะคะ แล้วก็คลุกนะคะ ให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ มันจะได้เป็นแบบนี้ คลุกนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเม็ดสาคูก็จะเริ่มละลายแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ทำการคลุกนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ให้เม็ดสาคูนะคะ ละลายให้หมดนะคะ
คนแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนเป็นวงกลมแบบนี้ได้เลยค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ เราต้องเตรียมนะคะ หม้อที่จะใช้สำหรับกวนนะคะ ตัวแป้งสาคูนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือตั้งไฟนะคะ ต้มน้ำนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือเตรียมนี่ค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะไว้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะเทลงไปนะคะ ไม่ต้องเปิดแก๊สก่อนนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ เทลงไปก่อน ไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องเปิดแก๊สก่อนนะคะ นี่นะคะ ครับเปิดนะคะ ให้ น้ำต้มนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ รอไว้เลยค่ะ เปิดไฟแล้วก็คน คนไปเรื่อยๆจนแป้งมันเริ่มหนักมือ แป้งมันเริ่มหนืดละ ให้มันหนืดกว่านี้นะ นี่ใช้ไฟกลาง จับให้ดี ร้อนร้อน เนี่ยมันเริ่มหนืดละ อุ้ย เริ่มหนืดแล้วแต่คนอย่าให้อยู่ จังหวะนี้ปิดแก๊สก่อน แล้วก็คน เพราะมันมันเริ่มติดก้นหม้อแล้ว แล้วเราก็ปิดแก๊ส
กวนให้หนืดนะคะ เป็นลักษณะตามภาพเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนให้ได้เป็นแบบนี้นะคะ
โอเคหยุด
เสร็จแล้วก็เทใส่หม้อที่ใช้ทำลอดช่องได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำลอดช่องนะคะ เทลงไปนะคะ ให้หมดนะคะ
โบคอดด้วยนะ
แล้วก็เราก็มาบีบนะคะ
ว่า
ในหม้อต้มที่เราต้มรอไว้นะคะบีบในหม้อที่น้ำกำลังเดือดพล่านนะคะ
แล้วกดลงไหน
ให้น้ำเดือดจัดนะคะแล้วเราก็
คือถ้ากดลงในนี้มันคือปลอดภัย
หยอดลงไปกดลงไปนะคะ ให้เป็นลอดช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือกวนด้วยนะคะ รอให้ลอดช่องของเราเดือดนะคะ มันจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็ตักขึ้นมานะคะ
จ๋า
ตักขึ้นมาดูนะคะ ว่าให้สุกลักษณะแบบนี้ให้เป็นสีแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มันจะลอยขึ้นมา แล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ หรือเราจะใช้กระบวยแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ น็อกด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้กลายเป็นลอดช่องแก้วของเราค่ะ ได้แล้วค่ะ ลอดช่องแก้วของเรานะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ เราใช้น้ำกะทินะคะ เทลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลโตนดลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ น้ำตาลใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อย ได้แล้วน้ำกะทิราดลงบนลอดช่องของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลอดช่องแก้วของเรานะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้ลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ ซึ่งเรานะคะได้ใช้นะคะ แป้งสาคูต้นนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจอยากลองทำแบบนี้นะคะ เข้าครัวเลยค่ะ ไปลองทำกันนะคะ ลอดช่องแก้วแบบนี้นะคะ ที่ทำจากแป้งสาคูต้นนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึบหนับมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ